สิงห์สมุทรสาครเพชรน้ำค้างโอ้โหขนาด
ลงในนามของพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี
เมื่อกี้นี้พี่ออดสทออดเรียกอะไรนะ
ฮะ
เรือชื่อเรืออะไรนะ
สิงห์สมุทรสาครเพชรน้ำค้าง
ผมขอเติมอีกหน่อยได้ไหม
โอ้โหเป็นไง
สิงห์สมุทรสุดสาครเพชรน้ำค้าง มันจะได้คล้องจองไม่งั้นมันขาดคำหนึ่ง มันต้อง
ออก
มาแล้
ไม่ให้เสียเวลาต่อการรอคอยตอนนี้เริ่มจะครึ้มเริ่มจะอึนครึ้มมาไว้ต่างของต่างผายกันมาล่องน้ำแดงเรือปทุมธานีมีคำนำนอกสิงห์สมุทรสุสาครเพชรน้ำค้างเรือวัดดาวเรืองแน่นอนเพราะเมื่อกี้พี่หมูเดินมาเจอใครไม่เจอเจอไอ้หนุ่มปิติภัทรสายย่อจากราชบุรีไล่บีขึ้นมาไล่บีขึ้นมาต่างคนต่างผายต่างคนต่างสนไม่สนใจเลยเว้ยล่องน้ำแดงจะเสียเปรียบร่องน้ำเงินหนุ่มปิติภัทรได้ล่องน้ำในล่องน้ำในได้เปรียบผายบี้แต่จะตามหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว
เอาละครับ สี่ร้อย เมตร ชื่อยาวๆอย่างนี้ ชื่อยาวๆอย่างนี้จะไหลวันที่สุดครับล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสิงห์สมุทรสาครเพชรน้ำค้างเอาแล้วครับกอดได้จะแซงได้เจอใครไม่เจอเจอสายย่อเจอสายย่อไม่ยนไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างซัดมาล่องน้ำเงินเรือดีสายย่อจะพายแรงจะแซงหนีได้หรือไม่ได
ได้หรือ้ไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสบายสบายใจไทยแลนด์นั่นก็คือหนุ่มปฏิพัฒน์หนุ่มปิติพัฒน์สายย่อหนุ่มปิติพัฒน์สายย่อเอาด้วยพายดึงจะตกโยกหนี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 มาปานเบอร์เธอละครับพี่น้อง
ระยะสุดท้ายขนาดนี้เดี๋ยวจะหาว่าโคศกอัดเทปมาครับ ระยะสุดท้ายเห็นชัดเจนว่าหนุ่มปิติภัทรสายย่อนั้นพายหนีนำมาเยอะมาก ในนามเรือดีสิงห์สมุทรสุดสาครเพชรน้ำค้างก็ค่อยๆปล่อยเรือไหลตามเข้ามาปล่อยให้ หนุ่มปิติภัทรสายย่อเข้าเส้นชัยครับพี่น้อง
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับหนุ่มปิติภัทรสายย่อเป็นเรือชนะครับหนุ่มปิติภัทรสายย่อเป็นเรือชนะครับพี่น้อง